ผมสั่งชาร้อนมา หอมมากเลย ดั้งเดิมเลยชาอินเดีย ผมบอกว่าชานม ก็เนี่ย สั่งให้น้องด้วย
สุดยอดเลย
สุดยอดเลยนะ รสชาติเป็นไงบ้างอ่ะ
หอมนะมันหอมมันมันหอมแบบเขียวเขียวอ่ะ
หอมยังไงนะ
<laughs> มันหอมเขียวเขียว
หอมเขียวๆ หอมไงวะ หอมเขียวๆไอ้วันไหน
ด้วย แต่อร่อยไหม
หอม
แต่แต่มันไม่เหม็นเขียวนะ
อ่ะลองชิมดูดิ เป็นไงรสชาติ ที่ไหนนะโก kolkata
kolkata
kolkata เอ่อ อินเดียครับ
เอ่อ นี่อะไรนะ
อะไรนะ
มันเหมือนกับ อ่า ไอ ชา
ชา ชาชักเหรอ
ไอไม่ใช่มันก็ชักอยู่แล้วแหละแต่อันนี้มัน
อืม
เหมือน green tea อ่ะ บ้านเราอ่ะ green tea
เหมือน เหมือนชาเขียวมะลิเหรอ
ใช่มันเป็น green green tea อ่ะ
ไหนดูดิ อ่ะ
คือ green tea ของบ้านเรานี่มันเป็นซองเห็นไหมที่มันฉีกอ่ะ
โออิชิกรีนทีเหรอ
เออคล้ายๆกันอย่างนั้นแหละอืมแต่กลิ่นชามันหอมดีนะ
อืม กลิ่นมันอวน
ชาชามันแหละไอเนี่ยมีแต่กลิ่นชาเลยนมไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ๆ เออ แต่จะบอกชานมแต่มันก็อร่อยนะ
เออใช่มันเป็นชาร้อนด้วยเหรอมั้ง
เดี๋ยวเราจะ เนี่ยชาดู
อืม
อ่ะ
นะ
อ่ะ ครึบ
มากินไปไอเนี่ยลิ้นนี่นี่เลย
เออ แต่อร่อยนะ อร่อยนะ อร่อยนะ
ลวกลิ้น
อันนี้อะไร โถ่เอ้ย
ไอ้นี่ก็หากะลีอย่างเดียวเลย้
ไอ้โอ กากจริงๆเลย
ไอ้
เอานมมาฮักกันเลยฮะ
ไอ้นี่ หา หากะลี
อะไรอย่างเดียวเลย
เนี่ยชัดหากะลีอย่างเดียวเลย
แชทหาแต่อะไรอย่างเดียวเลย ไอ้นี่มันเป็นไร
เออไม่ได้เลยนะ
โอเค เดี๋ยวมาดู อี พี ต่อไปครับ